ฮัลโหล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ Sasi จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปในเมืองอีกรอบหนึ่งค่ะ ไปซื้อผลไม้นะคะ ผลไม้ร้านนี้นะคะ สวยมากเลยแล้วก็หวานด้วยแล้วก็สดแต่ราคาก็แพงนิดนึงนะคะ สมน้ำสมเนื้อตามไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านผลไม้นะคะ นี่ผลไม้ร้านนี้อร่อย แล้วก็ราคาก็แพงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอร่อยทุกอย่างเลย แล้วค่อนข้างจะหวานนะคะ โอเค เห็นไหมคะ
Dankeschön.
พี่เนี่ย
Schönen Tag noch.
Danke อันนี้ นี่แล้วก็มีพวกองุ่นแล้วก็ด้านหลังนั้นก็คือผักนะคะ อืม สวยงามมากเลย ส่วนใหญ่ Sasi จะมาซื้อร้านนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า
Blaubeeren.
อืม ร้านนี้ของ ของจะแพงนะคะ แต่ว่าผลไม้อร่อยทุกอย่าง แล้วก็จะหวานด้วย นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ สวยทุกอย่างเลย นี่นะคะ เจ้านี้เขาก็ขายมาหลายปีแล้วนะคะ รู้จักกันด้วย เห็นไหมคะ สีสวย นี่ สวยๆงั้นเลย ส่วนด้านหลังก็เป็นโอ๊ฟนะคะ
Bonjour madame.
เป็นผลไม้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้รู้จักกันนะคะ
No problem. No problem.
โอเคค่ะ Sasi ซื้อแตงโมไปนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อ ทีนี้เราจะไปซื้อของต่อในมิลเลอร์นะคะ นี่ ที่มิลเลอร์ก็จะมีน้ำหอมมีทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดู Sasi จะมาซื้อยาสระผม นี่นะคะ มาซื้อยาสระผมกัน ของเขาก็น่าซื้อนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแชมพู นี่ ซื้อตัวนี้ ที่มือเลอร์นี่ก็เขาก็จะมีของกระจุกกระจิกขายนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วมีของแบบ เป็นพวกของฝันก็มีนะคะ ซื้อไปเป็นของฝันวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ก็น่ารัก เข้าท่าดี นี่เป็นกีตาร์ ตัวนี้ก็เป็น กระเช้าแบบที่อาบน้ำนะคะ นี่ก็น่ารัก ส่วนใหญ่จะเป็นครีมอาบน้ำค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ ยาย้อมผมค่ะ มีหมดเลย <laughs> ด้านนี้ก็จะเป็นพวกน้ำหอมนะคะ นี่น้ำหอมแต่ละยี่ห้อ ลองได้นะคะ ขวดที่เขาเปิดไว้แล้วนี่ก็คือลองได้ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย น้ำหอมที่เยอรมันแพงนะคะ Sasi ชอบขวดมันอะ ขวดมันสวยดีอะ ดูอันนี้สิ ขวดอันนี้คลาสสิกอะ
Sie schauen oder kann ich was helfen?
เอ๊ะ ich schaueนะ
Sie kommen auch zurecht.
Danke. สีอันนี้สวย อย่างนี้ก็คือเอามาลองได้นะคะ เป็นรูปงู
พอพวกเรากลับมาถึงบ้านนะคะ พวกเราก็เอ่อทำพิซซ่านะคะ พิซซ่าอันนี้คือพิซซ่าสำเร็จรูปค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะใส่เครื่องที่เราชอบกินนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ เพิ่มเติมมีเช่นหัวหอมแล้วก็พริกอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าใส่กระเทียมลงไปก็ได้ค่ะ ชิงเคนซาลามีอยากกินอะไรเยอะๆก็ใส่ลงไปในพิซซ่าสำเร็จรูปค่ะ เวลาอบก็อบประมาณแค่ไม่กี่นาทีนะคะทีนี้สำหรับพิซซ่าสำเร็จรูปนี้นะคะ มันไม่ค่อยเค็มเราก็ใส่เอ่อพวกเกลือลงไปนิดนึงนะคะ มันก็จะได้รสชาติที่อร่อยค่ะ